สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับนุ่มนิ่มบารมีพระเครื่องวันนี้เป็น EP ที่ 107 แล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับหมายเลข1จ้า หมายเลข1นะคะ อายุวัฒนมงคล 79 นะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ รุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินนะคะ ไปพร้อมกล่องเลยนะคะ หมายเลขที่1นะคะ 750 บาทจ้า 750 บาทนะคะ หมายเลข1นะคะ ต่อมาหมายเลข2จ้า พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็สามารถทักไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลข2นะคะ หลวงพ่อนายนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ วัดบ้านแจ้งนะคะ อยุธยานะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่2นะคะ หมายเลขที่2 750 บาทจ้า 750 นะคะสำหรับหมายเลขที่2นะคะ ต่อมาหมายเลขที่3เลยจ้า เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ ด้านหลังนะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ ไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ ไม่ปิดเล่นนะคะ หมายเลข3จ้า 750 บาทนะคะ หมายเลข3จ้า 750 นะคะ ต่อมาหมายเลข4จ้า เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ หมายเลข4นะคะ วันนี้ไฟมันสะท้อน พระศรีเทพนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข4นะคะ750 บาทจ้า750นะคะสำหรับหมายเลข4นะคะ ต่อมาหมายเลข5จ้า หมายเลข5นะคะด้านหลังนะคะ หมายเลข5นะคะ750 บาทจ้า750นะคะสำหรับหมายเลข5จ้าต่อมาหมายเลข6จ้า ไปพร้อมกล่องนะคะหมายเลข6นะคะดวงดีไหว้ครูปี67นะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หมายเลข6นะคะ หมายเลข6จ้า750 บาทจ้า750นะคะสำหรับหมายเลข6จ้า ต่อมาหมายเลข7จ้า ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลข7นะคะ หมายเลข7 450 บาทจ้า 450นะคะสำหรับหมายเลข7จ้า ต่อมาหมายเลข8จ้า เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็นหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจองค์ไหนก็สามารถทักไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลข8นะคะ หมายเลข8 450 บาทจ้า ต่อมาหมายเลข9จ้า เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ หมายเลข9นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข9นะคะ หมายเลข9 450 บาทจ้า ต่อมาหมายเลข10จ้า หมายเลข10นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังจ้า หมายเลข10นะคะ หมายเลข10 450 บาทจ้า 450นะคะสำหรับหมายเลข10จ้า ต่อมา11นะคะ หลวงพ่อสงฆ์นะคะ หมายเลขที่11นะคะ ด้านหลังนะคะ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะ หมายเลขที่11นะคะ11 450 บาทจ้า450นะคะต่อมา12เลยจ้า ด้านหลังนะคะ12จ้า12นะคะ450 บาทจ้า450นะคะสำหรับหมายเลขที่12นะคะ ต่อมา13จ้า เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะหมายเลขที่13นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่13นะคะ450 บาทจ้า450นะคะ ต่อมา14จ้า ด้านหลังนะคะ14นะคะ14 450 บาทจ้า450นะคะสำหรับหมายเลขที่14จ้า ต่อมา15จ้า ด้านหลังนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะ หมายเลขที่15นะคะ15 350 บาทจ้า350นะคะสำหรับหมายเลขที่15นะคะ ต่อมา16จ้า เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะเวลาปิดก็ให้ปิดเป็น EP และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจองค์ไหนก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่16นะคะ16 350 บาทจ้า350จ้าหมายเลขที่16นะคะ ต่อมา17จ้า ด้านหลังนะคะ16นะคะขออภัยค่ะ17นะคะ17 350 บาทจ้า350จ้า ต่อมา18จ้า ด้านหลังนะคะ18นะคะ350 บาทจ้า350นะคะสำหรับหมายเลขที่18นะคะ ต่อมา19จ้า ด้านหลังนะคะ19นะคะหมายเลขที่19 350 บาทจ้า ชอบค่อยปิดนะคะไม่ชอบผ่านก่อนได้แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ